กลับมาที่เรื่องราวของกิลด์นักสู้สาวกันอีกแล้วนะครับ และรอบนี้ก็เป็นตอนของเจ๊หัวหน้ากิลด์ของเรานี่เอง ซึ่งเปิดตอนมาเจ๊เขาก็กำลังจ่ายตังค์ให้กับสมาชิกกิลด์อยู่ เพื่อตอบแทนผลงานของพวกเธอ โดยสาวๆก็เริ่มวางแผนกันแล้วว่าจะเอาเงินไปผลาญกับอะไรดี แน่นอนว่าน้องนักกล้ามของเราเนี่ยในใจมีแต่เนื้อ ส่วนเจ๊อัศวินกับเจ๊ซามูไรก็นัดกันไปดื่มชาอูหลงตามปกติ ส่วนน้องนักฆ่าเขาก็ขอเก็บเงินไว้ก่อน แถมเก็บเผื่อน้องนักเวทด้วยนะ กลัวน้องเขาเอาเงินไปเทใส่หม้อเล่น เพื่ออะไรก็ไม่รู้ พอคุยเรื่องเงินเสร็จแล้ว น้องนักฆ่าก็ถามไปด้วยความสงสัย ว่าเจ๊หัวหน้ากิลด์จะไปหาหัวหน้านักบวชใช่ไหม เจ๊เขาก็ตอบไปว่าใช่ เจ๊เขาจะหายไปสามวัน ดังนั้นในช่วงที่เจ๊เขาไม่อยู่ ก็ขอฝากฝังให้น้องนักฆ่าดูแลกิลด์แทนเจ๊เขาด้วย น้องนักฆ่าก็ตอบตกลง และจะดูแลกิลด์ด้วยความมุ่งมั่น ถึงแม้ว่าในกิลด์จะมีแต่พวกรับมือยากสักหน่อย แต่ก็ขอให้กำลังใจน้องเขาแล้วกัน ตัดมาที่โบสถ์แห่งหนึ่ง ซึ่งน่าจะเป็นโบสถ์หลวงของอาณาจักร โดยที่นั่นก็มีคนตึงๆอยู่สามคนมายืนรออะไรบางอย่าง เริ่มจากพี่นักมายากลหมวกสวย ชื่อทรูโด ตามด้วยพี่สิงโต ชื่อเมอา แล้วก็จบด้วยเจมิเลีย เจผู้สง่างามและยิ่งใหญ่ หมายถึงตัวนี่ใหญ่มากครับ เจเขาน่าจะสักสามเมตรได้ พี่ๆสองคนนี่ดูตัวเล็กไปเลย โดยพี่สิงโตก็เริ่มรู้สึกโมโหแล้ว เพราะตอนนี้เขากำลังรอหัวหน้านักบวชอยู่ แต่หลวงพ่อแกยังไม่โผล่มาสักที เลยทำให้พี่สิงโตเริ่มเอะอะโวยวาย เจ๊ใหญ่ก็เลยดุพี่สิงโตไปว่ามึงเงียบๆดิ ใช่ใช่ เจ๊เขาบอกเงียบ มึงก็เงียบๆเลยดิ ฟังเจ๊เขาบ้าง เดี๋ยวก็หยิบไม้มาฟาดซะเลยดิ พี่สิงโตได้ยินแบบนั้น พี่แกโชว์เล็บให้ดู ผมนี่รีบวางไม้เลย ขอโทษครับพี่ ในขณะเดียวกัน พี่นักมายากลหมวกสวย ก็เข้ามาแทรกพร้อมบ่นพึมพำอะไรก็ไม่รู้ ทำเอาพี่สิงโตและเจ๊ใหญ่ หันมามองพี่นักมายากลแทนละ เพราะมันน่ารำคาญ รุมตืบมันดีไหม แต่ก่อนที่พี่สิงโตกับเจ๊ใหญ่จะได้ทำอะไร พี่นักมายากลก็เปิดก่อน ด้วยการชูไพ่อะไรไม่รู้ออกมา แล้วก็ยิ้มแฉ่งอย่างมีความสุข จากนั้นก็มียมทูตตัวใหญ่โผล่ออกมาจากด้านหลังของพี่สิงโตและเจ๊ใหญ่ แล้วมันใหญ่กว่าเจ๊มีเมียอีกอะ แต่ก็ไม่เก่งเท่าไหร่ โดนพี่สิงโตปาดไป หายเลย และพี่สิงโตก็คำรามใส่เลย พร้อมกับอัญเชิญสิงโตสี่ขาออกมา พี่เมอาเรายืนสองขา แต่สิงโตพี่แกยืนสี่ขา มันต้องเก่งกว่าพี่แกแน่ๆ เรียกออกมาแบบนี้แสดงว่าพี่เขาเอาจริง ในขณะเดียวกันเจ๊ใหญ่ของเราก็ได้อัญเชิญต้นไม้ใหญ่ออกมา ใหญ่กว่าเจ๊แกนะ แต่ไม่สวยเท่าเจ๊แกแน่นอน เสียดายไม่ใช่นางไม้อะ อยากได้นางไม้ใหญ่อะ มีไหม ส่วนทางฝั่งพี่นักมายากลก็ไม่ได้รู้สึกหวาดกลัวแต่อย่างใด แถมยมทูตของพี่แกก็ไม่ได้เป็นอะไรด้วย พร้อมบวกต่อได้ทุกเมื่อ ตอนนี้คือทั้งสามคนกับอสูรอัญเชิญของพวกเขา ก็พร้อมที่จะใส่กันละ เพราะที่จริงก็อยากกำจัดกันเองอยู่แล้ว เนื่องจากทั้งสามอยู่กันคนละกิลด์ แล้วก็ไม่ถูกกันด้วย แต่ก่อนที่ทั้งสามคนจะได้ใส่กัน อสูรอัญเชิญของทั้งสามคนก็ถูกปาดไปเรียงตัว โดยคนที่ปาดก็ไม่ใช่ใครอื่น แต่เป็นเจ๊หัวหน้ากิลด์ของเรานี่เอง พอโดนขวางแบบนั้นเข้าไป พี่สิงโตของเราก็เลยรู้สึกคัน คนจะตีกันอย่ามาห้ามดิ ทำให้พี่สิงโตก็เลยเปิดใส่เจ๊หัวหน้ากิลด์ของเราซะเลย แต่เจ๊เขาก็หลบได้แบบสบายๆ แล้วก็ปาดสวนพี่สิงโตไป เปิดก่อนไม่เห็นจะได้เปรียบเลย ทางฝั่งของพี่นักมายากลแม้จะเห็นพี่สิงโตหมดสภาพแต่ก็ไม่ได้ทำให้พี่เขาหวาดหวั่นแต่อย่างใดพี่เขายังคงยิ้มด้วยความมั่นใจแล้วก็เปิดไพ่ออกมาแต่ก่อนพี่เขาจะได้ใช้ไพ่เจหัวหน้ากิวก็ไปจับแขนพี่เขาไปก่อนพูดง่ายๆก็คือกูไม่ให้มึงเปิดแล้วก็โดนหมุนแขนเป็นเบเบดเลยพี่สิงโตยังได้เปิดพี่นักมายากลเราดันโดนคุมกำเนิดซะงั้น ทางฝั่งของเจ๊ใหญ่เห็นโอกาสก็เลยสั่งต้นไม้ของเจ๊โจมตีไปที่เจ๊หัวหน้ากิวด้วยพลังทำลายล้างสูงตุ้มต้ามกันเลยทีเดียวสุดยอดไปเลยเจ๊ แต่มันช้าไงเจ๊เจ๊หัวหน้ากิวก็เลยสามารถหลบการโจมตีแล้วมานั่งสวยๆข้างๆเจ๊ใหญ่ได้แบบสบายๆเมื่อสองเจ๊มาเจอกันทำให้เราได้ double เจ๊โดยเจ๊หัวหน้ากิวก็ได้เข้าไปอ้อนเจ๊ใหญ่ให้หยุดสู้แบบดีๆนะเพราะไม่อยากให้หน้าสวยๆของเจ๊ใหญ่ต้องมีรอยแผลเจ๊ใหญ่เห็นว่าตัวเองแพ้แล้วก็เลยยอมวางมือแต่โดยดี ไม่เป็นไรนะครับเจ๊ถึงแม้เรื่องสู้เจ๊จะแพ้แต่เรื่องสวยเจ๊ไม่แพ้ใครแน่นอน คือเจ๊ใหญ่อะสวยมากสวยสุดๆเมื่อไหร่จะมีตอนของเจ๊ใหญ่เขาวะผมอยากได้ตอนของเจ๊เขาแบบสุดๆอะโอเคเลิกหวีดเจ๊แล้วกลับมาเข้าเรื่องกันดีกว่าหลังจากที่การต่อสู้จบลงละเจ๊หัวหน้ากิวก็โยน potion ไปให้พี่สิงโตแล้วก็พี่นักเบียกลเพื่อเอาไปรักษาบาดแผลเพราะเดี๋ยวต้องไปคุยกับหัวหน้านักบวชพวกพี่ๆทั้งสองคนก็จำใจต้องใช้ potion ไปพร้อมกับความอับอายแต่ก็ทำอะไรไม่ได้นะแพ้เขาแบบหมดรูปเลย หลังจากเคลียร์ทุกอย่างแล้วหลวงพ่อก็ได้โผล่มาแล้วก็บ่นพึมพำไปเรื่อยว่าพวกมึงจะมาสู้ที่โบสถ์กูทำไมวะและหลวงพ่อก็เข้าเรื่องนะครับโดยเหตุผลที่หลวงพ่อเรียกทุกคนมาก็เพื่อจะแจ้งให้ทราบถึงตัวตนของกิลด์ที่มีชื่อว่าแล็กนาล็อกโดยกิลด์นี้ก็เป็นกิลด์เกิดใหม่ที่มีเป้าหมายหลักคือการโจมตีกิลด์ต่างๆทั่วโลกเรียกได้ว่าไล่ตบทุกกิลด์แบบเรียงตัว แล้วกิลด์นี้มันเป็นกิลด์ที่ตึงมากสมาชิกกิลด์มีแต่พวกตึงๆกิลด์โหดแค่ไหนไอ้พวกกิลด์แล็กนาล็อกก็ตกเป็นลูกขนุนเลยทำเอาพี่สิงโตยิ้มด้วยความสนใจและแน่นอนว่าที่หลวงพ่อเรียกทั้งสี่คนมาคุยเพราะทั้งสี่คนเป็นหัวหน้ากิลด์ที่ตึงที่สุดของอาณาจักรและหลวงพ่อเลยคาดหวังให้ทั้งสี่กิลด์ร่วมมือกันจัดการกับกิลด์เกิดใหม่สายเปรี้ยวแล็กนาล็อกให้จงได้ตัวตึงทั้งสามคนก็ตอบตกลงด้วยความยินดีและสนใจเพราะมันดูน่าสนุกดีทางฝั่งของเจ๊หัวหน้ากิลด์ของเราก็ตอบตกลงอย่างนอบน้อมถ่อมตนหลวงพ่อเราพอเห็นว่าเจ๊เขาสุภาพเรียบร้อยหลวงพ่อเขาก็ยิ้มให้เลยด้วยความอบอุ่นพร้อมกับชวนเจ๊เขาไปประชุมกันต่อแบบสองต่อสอง เอออันนี้หลวงพ่อเขาจะพาไปประชุมเรื่องอื่นนะสามคนนั้นไม่เกี่ยวเอาแค่เจ๊หัวหน้ากิวก็พอแล้วเจ๊เขาก็ตอบตกลงแบบไม่ขัดขืน จะขัดขืนทำไมมันแค่ประชุมเออ โดยหลวงพ่อเขาก็จูงมือเจ๊มาเลยต้องจูงมือนะเดี๋ยวเจ๊เขาหลงทาง แล้วหลวงพ่อก็พาเขาไปที่ห้องห้องหนึ่งซึ่งภายในห้องก็มีตู้ใสๆพร้อมกับร่างของใครก็ไม่รู้นอนหลับอยู่ข้างใน แล้วคนในตู้นั้นก็หน้าตาเหมือนกับเจ๊หัวหน้ากิวมากๆแต่คนนี้เขาเหมือนจะมีอะไรดำๆครอบตัวอยู่ก็ไม่รู้โดยพอเจ๊เขาเห็นร่างของสาวคนนั้นเจ๊เขาก็รีบวิ่งไปหาพร้อมกับตะโกนชื่อของคนที่นอนอยู่ว่าเอเลนอร์บ่งบอกได้ว่าคนที่นอนอยู่เป็นคนที่สำคัญสำหรับเจ๊หัวหน้ากิวเป็นอย่างมากทำให้เราก็ต้องย้อนอดีตกันสักเล็กน้อยเมื่อไม่นานเท่าไหร่ได้มีเทพที่ชั่วร้ายลงมาลุกรานโลกมนุษย์ในตอนนั้นสองพี่น้องนั่นก็คือเจ๊หัวหน้ากิวกับน้องสาวของเจ๊ที่ชื่อเอเลนอร์ได้ร่วมมือกันต่อสู้กับเทพตนนั้นจนจัดการมันลงได้แต่นั่นก็ทำให้เอเลนอร์โดนคำสาปของเทพตนนั้นจนนอนเป็นผักอย่างที่เห็นในตอนนี้ซึ่งทางฝั่งของหลวงพ่อก็ขออาสาที่จะช่วยรักษาคำสาปให้เพราะหลวงพ่อรู้สึกซาบซึ้งในความรักของสองพี่น้องคู่นี้หลวงพ่อเห็นเจ๊หัวหน้ากิวเป็นห่วงเป็นใยต่อน้องสาวของตนแล้วหลวงพ่อน้ำตาไหลอ่ะมันซึ้งกินใจอ่ะถึงกับต้องไปยืนข้างหลังเจ๊เขาเลยเพื่อชื่นชมความรักอันบริสุทธิ์มันช่างสวยงามจริงๆด้วยความสงสารหลวงพ่อก็เลยเข้าไปปลอบเจ๊เขาพร้อมให้สัญญาว่าจะช่วยชุบคุณน้องสาวกลับมาให้ได้แต่แต่แต่จะให้หลวงพ่อทำเองทั้งหมดมันก็ไม่ไหว หลวงพ่อก็เลยต้องการความร่วมมือจากเจ๊เขาด้วยจะให้ช่วยยังไงอันนี้เราไปคุยกันที่ห้องประชุมส่วนตัวกันดีกว่า นะไม่ต้องห่วงเดี๋ยวน้องสาวก็ฟื้นเชื่อพ่อเถอะนะลูก แล้วหลวงพ่อก็พาเจ๊หัวหน้ากิวไปที่ห้องประชุมส่วนตัวพอเข้าไปที่ห้องประชุมหลวงพ่อและเจ๊หัวหน้ากิวก็ได้เปลี่ยนชุดกันมันเป็นชุดสำหรับประชุมนะคนเขาจะประชุมส่วนตัวกันเขาก็ต้องใส่ชุดแบบนี้แหละเนาะ หลังจากนั่งลงเตรียมประชุมแล้วหลวงพ่อก็ได้เข้าไปกระซิบข้างๆหูของเจ๊หัวหน้ากิวเกี่ยวกับวิธีรักษาคุณน้องสาว คือที่ต้องกระซิบเนี่ยเพราะว่ามันเป็นความลับสุดยอดจะให้คนนอกรู้ไม่ได้นะที่จริงหลวงพ่อบอกเรื่องนี้กับเจ๊หัวหน้ากิวไม่ได้ด้วยแต่หลวงพ่อเขาเห็นใจไงหลวงพ่อเขาก็เลยยอมบอกแบบกระซิบกระซาบ หลังจากรู้แล้วว่าต้องทำอะไรเจ๊หัวหน้ากิวก็ได้หยิบขวด potion ออกมาเป็น potion ที่น้องนักเวทปรุงให้โดยเฉพาะเลยนะแล้วมันมีคุณสมบัติบางอย่าง แต่ในเรื่องเขาไม่ได้บอกไว้นะครับเขาเซ็นเซอร์คำเอาไว้ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเซ็นเซอร์ทำไมน้องนักเวทก็ถามไปด้วยความไร้เดียงสาว่าจะอยากได้ยาแบบนั้นไปทำไมคะเจ๊เขาก็ไม่อยากตอบเพราะว่ามันเป็นความลับของทางโบสถ์เขา ตัดมาทางเจ๊หลังจากทำใจอยู่นานเจ๊เขาก็ได้ตัดสินใจดื่ม potion นั้นเข้าไป พอเจ๊ดื่มเข้าไปปุ๊บร่างกายของเจ๊เขาก็กระตุก อุ๊ย แล้วพลังบางอย่างมันก็ตื่นขึ้นสร้างปฏิกิริยาบางอย่างในตัวเจ๊แต่มันจะช่วยรักษาน้องสาวยังไงไม่รู้แต่เจ๊ก็ให้คำมั่นสัญญาว่าจะใช้ร่างกายนี้ที่ได้รับการปลุกพลังนี้ไปช่วยน้องสาวของเธอให้จงได้ ช่างเป็นเรื่องราวของสองพี่น้องที่น่าซึ้งใจจริงๆอันนี้หลวงพ่อไม่ได้พูดนะครับผมพูดเอง ตัดมาทางอีกฝั่งหนึ่งก็ดูเหมือนว่าจะมีนักสู้สาวบางกลุ่มกำลังถล่มบ้านเมืองของใครอยู่ก็ไม่รู้ซึ่งมีน้องหัวแมวกำลังไล่เก็บศัตรูอยู่และเจมีเขาก็กำลังเดินไปหาใครบางคนเพื่อถามว่าจะไปถล่มที่ไหนต่อดีพอเข้าไปดูใกล้ๆเอ้าหน้าคุ้นๆนะเราเนี่ยโดยเธอคนนั้นก็ตอบกลับคำถามไปว่าอาจจะไปถล่มจักรวรรดิหรือไม่ก็อาณาจักรละมั้ง สุ่มๆเอา โดยเธอคนนี้นะครับก็คือหัวหน้ากิลด์แร็กนาร็อกที่มีชื่อว่าเอเลนอร์ โดยเธอก็มีความตั้งใจที่จะไปตามหาพี่สาวของเธออีกด้วย เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ ถ้านี่คือเอเลนอร์ แล้วที่นอนเป็นผักนั่นใครวะ อย่าบอกนะว่าเจหัวหน้ากิลด์กู ไปกินหญ้าซะแล้ว โอ้ย หมดกันเจหัวหน้ากิลด์สุดเท่ โดนต้มซะเปื่อยเลย เออ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องหญิงสาวยอดนักรบตอนที่หก ถือว่าออกมาครบทุกคนแล้วนะ สรุปเลยเจสมุไรโชคดีสุด ได้ผัว รองลงมาก็น้องนักเวทที่มันก็ออกกึ่งเต็มใจอะนะ ช่วยเพื่อนทำพิธี ส่วนที่เหลืออย่างหมา เจ๊หัวหน้ากิวนี่หนักสุด ลงไปกินหญ้าซะแล้ว ผมว่าร่างที่นอนในตู้แก้วใสๆนั่นน่าจะเป็นร่างที่ถูกสร้างขึ้นมานะ เพื่อตบตาเจ๊หัวหน้ากิวเพราะน้องเอเลนอร์ก็กำลังไปถล่มกิวต่างๆอยู่เลย จะไปนอนอยู่ตรงนั้นได้ไง แล้วมันก็ดันตรงกับช่วงเวลาที่หลวงพ่อเรียกประชุม เพื่อจัดการกับกิลด์แร็กนาร็อกด้วยนะ ดังนั้นไอ้ภาพสุดท้ายมันไม่ใช่คนละช่วงเวลาแน่นอนน่ะ มันคือปัจจุบันที่เจ๊เขากำลังกินหญ้าอยู่นั่นแหละ แต่ยังไงก็ตามสำหรับซีรีส์นี้ผมก็ขอเลิกทำแล้วนะครับ เพราะว่าผมทำครบทุกคนในกิลด์ตัวหลักแล้ว ถึงแม้ว่ามันดูเหมือนจะมีต่อนะ ปมยังเยอะอยู่ แถมเปิดตัวกิลด์ใหม่แบบนี้ โดนรับน้องแน่นอน แต่ผมไม่สน เพราะผมไม่ชอบเรื่องนี้ คือผมทำเรื่องนี้เพราะเป็นเรื่องที่ทำง่าย ไม่ติดเหลือง เรื่องอื่นนี่คือต้องเสี่ยงทายเอานะ ว่าจะรอดหรือเปล่า แต่เรื่องนี้เขียวทุกอัน เรียกได้ว่าทำเพราะตังค์ล้วนๆ ทำไปถอนหายใจไป มันไม่ใช่แนวผมจริงๆอะเวลาผมอ่านเรื่องนี้แล้วผมรู้สึกอนาถใจมาก แต่ละคนนี่คือเปิดเรื่องมาอย่างเท่ จบเรื่องแล้วอย่างหมา โอ้ย แล้วล่าสุดนี่คือลงไปกินหญ้าซะแล้ว ไม่ไหวไม่ไหว มันไม่ใช่แนวผมจริงๆอะถ้าผมจะทำเรื่องนี้อีก คือมันต้องเป็นตอนหวานๆ ไม่เอาแล้วนะ ประชุมส่วนตัวอะไรบ้าบอคอแตก แต่ผมขอยกเว้นเจ๊ใหญ่ไปคนหนึ่งนะ ถ้าเป็นตอนของเจ๊ใหญ่แบบไหนก็มาเลยครับ ถ้ามีตอนของเจ๊ใหญ่ออกมา กรุณาบอกผมด้วยนะครับ ผมพร้อมจัดมากๆเลย ยังไงก็ตามสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ที่วิดีโอหน้านะครับ สำหรับวันนี้ผมไปก่อนละ บ๊ายบาย